ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ หมูสะเต๊ะหน้าร้าน ตี๋อำนวยโชคนะครับร้านข้าวต้มชื่อดังของอุบลเปิดมา เปิดมานับ สิบผมกินเมื่อสิบแปดปีที่แล้วครับตี๋อำนวยโชค ของพี่นี่ขายมากี่ปีแล้ว
เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจแต่ก่อนแม่ขายครับ นี่ผมเพิ่งมาขายแทน
อ๋อ ขาย ขายตรงนี้เหรอครับ
ก็นานแล้วนะครับเป็นสิบกว่าปีแล้วล่ะ
อ๋อ เพราะจำได้สมัยก่อนก็มีแล้วเนี่ย
ครับก่อนมีมีเจ้ามา เจ้าแต่ก่อน
นี่นี่ขายขายชุดเท่าไหร่ครับไม้เท่าไหร่
มีชุดสี่สิบหกสิบแปดสิบ
ตกไม้แล้วเท่าไหร่ฮะ
มาละสี่บาทครับ
ไม้ละสี่บาทโอ้แต่ไม้ใหญ่สะใจเลยนะ ครับถ้าเกิดมาเที่ยวอุบลนะครับกินข้าวต้มก็ต้องร้านตี๋อำนวยโชคเก่าแก่อร่อย แล้วก็อย่าลืมสั่งหมูสะเต๊ะเจ้าเก่าพอๆกันนะครับไปกินด้วย เป็นชุดเลยครับสุดยอด
มาจากไหนครับกรุงเทพ
นะ
จากกรุงเทพเหรอครับ
ครับ หมูสะเต๊ะ ข้างๆร้านตี๋อำนวยโชคครับ อันนี้น้ำอะไรพี่
กะทิครับ
อ๋อ ย่างครั้งหนึ่งเราทากะทิกี่ครั้ง
ก็ ครั้งครั้งเดียวสองครั้งนี่แหละครับ แล้วแต่ครับ
โหนี่อันที่ต้องแบบกันจมูกเลยนะนะควันตลอดเวลาเลยมันมันไม่ได้มีพัดลมดูดขึ้นไปเหรอเนี่ย
ไม่มีครับ
มีป่ะ
ไม่มี
โอ้โหมันก็เลยออกมาเนี่ยพี่อันตรายนะเนี่ยบอกให้
ถ้ามันไม่ลมมันก็ไม่ออกมาหรอกครับ
ฮะ
ถ้าอากาศแบบไม่มีลมมันก็ขึ้นไปเลยไม่ออก
อ๋อแต่นี่มันมีลม
มีลมมันเลยดันลงมา
ทุกวันนี้หนาวมากี่วันแล้วครับ
ก็หนาวนานแล้วครับใกล้จะเดือนหนึ่งแล้วมั้ง
โอ้น้ำไฟไหม้ไฟไหม้